สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ลูกจัน เอส พี Channel นะคะ วันนี้ค่ะลูกจันเนี่ยมีเคล็ดลับดีๆ ที่จะทำยังไงให้ผิวที่หมองคล้ำเนี่ยกลับมากระจ่างใสนะคะ หรือแม้กระทั่งแบบผิวที่มันเสื่อมสภาพและมันตายแล้วอ่ะเราจะเอาออกยังไงเราบอกเลยนะคะว่าวิธีทำเนี่ยไม่แพ้แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยมีผิวที่ดีกันไปทั้งโลกเลยนะคะงั้นอย่ารอช้าค่ะ เราไปดูกันเลยกับตัวนี้ค่ะ Royal Beauty Scrub with C นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นวิตามินซีบวกกับมะขามนะคะ แล้วในนี้นะคะเขามีเป็นเม็ด bead Prickly Pear Seed Oil ด้วยก็คือแบบทำให้เราเนี่ยสครับหน้านะคะ ได้อย่างสดชื่นอย่างเต็มที่นะคะ มันก็ขจัดผิวนะหรือเซลล์ที่ตายแล้วเนี่ยที่มันทำให้หน้าเราหมองคล้ำหน้าเรามืดหน้าเราดำเหมือนโดนของมาอะไรอย่างเงี้ยให้กระจ่างใสนุ่มชุ่มชื้นนะคะเพราะตัวนี้เขาบำรุงในตัวเลย นอกจากนั้นนะตัวนี้ทุกคนใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะแล้วก็ทำให้ไม่เกิดการระคายเคืองด้วยเพราะหลายๆครั้งนะคะ ตอนสครับหน้าเนี่ยบางคนจะแพ้เนาะคือจะมีขดมีอะไรขึ้นมาเพราะว่ามันแบบไปแบบมันเป็นการแบบสครับมันเป็นการไปถูถูถูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ถ้าใช้ตัวนี้บอกเลยว่าไม่เกิดขึ้นแน่นอน แล้ววันนี้นะคะ ลูกจันจะมาใช้ให้ดูว่าปกติแล้ว ลูกจันสครับหน้ายังไงนะคะงั้นอย่ารอช้าค่ะ ไปดูกันเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ลูกจันก็ยังไม่ได้ล้างหน้าเนาะก็นี่ค่ะจะเอาน้ำทุกคนรูปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะสครับหน้าไปด้วยกันนะคืออาจจะบอกว่าหน้าคือลูกจันไม่ได้ทาครีมเนาะคือแบบคือแบบปิดนู่นปิดนี่นิดนึงอะไรเงี้ยแบบหน้าคือหน้าสดเด้อเขียนคิ้วไว้อย่างเดียวนะคะ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะบีบสครับตัวนี้นะคะบีบลงไปเลยนี่นะคะ เนื้อก็จะเป็นเจลๆแบบนี้ทุกคนอู้ นี่นะคะเป็นแบบนี้เนื้อจะประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่ก็ถูนวดไปบนหน้า ปั่นลงไป ถูถูถู หอยกลิ่นหอมมาก โอเค พอนะคะจริงๆถูไปถึงคอเลยก็ได้นะคะสครับถึงคอเลยก็ได้แต่อันนี้ลูกจันอยากถึงแค่หน้าก่อนเนาะนี่นะคะ เดี๋ยวไปล้างหน้าให้สะอาดนะเดี๋ยวลูกจันไปล้างหน้านะคะล้างหน้าให้สะอาดเสร็จปุ๊บแค่นี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วคือง่ายมากทุกคนไปค่ะเป็นยังไงบ้างทุกคนบอกเลยว่าโหง่ายมากวิธีทำง่ายมากนะคะแล้วก็คือผลลัพธ์นี่คือคุ้มมากราคาซองละ สี่สิบเก้า บาทนะทุกคน สี่สิบเก้า บาทนะขนาด สี่สิบ กรัมเลยทีเดียวคุ้มมากทำได้หลายครั้งมากค่ะทุกคนแล้วก็หาซื้อได้ตามเซเว่นนะคะแล้วก็ร้านเครื่องสำอางทั่วไปแล้วก็มีออนไลน์ด้วยเดี๋ยวลูกจันจะขึ้นไว้ข้างล่างนี้นะคะยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยไปใช้แล้วชอบถูกใจเป๊ะปังขนาดไหนนะคะอย่าลืมมาแชร์กับลูกจันด้วยนะคะบอกเลยว่าลูกจัน happy มากที่จะได้แชร์สิ่งดีๆอย่างนี้ให้กับทุกคนนะยังไงก็อย่าลืมมาบอกกันด้วยนะคะวันนี้ลูกจันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา ย